เสร็จละ
สวัสดีครับ วิธีการทำโคลามาร์ให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ ที่ง่ายกว่าการเขย่านะครับคือแกะออกมาจากกล่องนะครับ เปิดฝาไว้
มีฝาด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเปิดถุงครับ โอ้ขอโทษที
เออ
นี่ครับเด็ดมันไม่ยากเลยครับ แค่คุณขยำนะครับ มันง่ายกว่า การเขย่าเยอะ คุณอยากได้ก้อนขนาดเท่าไหร่ คุณขยำไปเลยครับ ทุบมันเข้าไป ทุบมันเข้าไป ขยำครับ ขยำมันเข้าไปนะครับ ขยำขยำ เชื่อผมครับ เดี๋ยวมันก็ออกมาเป็นก้อน
3 เมตรจอดเลย เหรอ
คุณ
ไหนตรงไหนของสนามบอลมึงเดินเข้าไปตรงกลางสนามบอลเลยพวกกูไม่เห็น
คุณเคยกินมาม่าป่ะครับ มันก็คือกันแหละครับ มาม่าแล้วเอามาขยำขยำนะ
ไอ้ช้างน้อยเหรอ
ไอเนี่ย
เอาเชี่ยตก
มันก็เหมือนกัน
มึงเดินไปตรงโกก่อน มองไม่เห็น
อยากได้เป็นก้อนใช่ไหมครับ
ไหนวะไม่เห็นเลย
เดี๋ยวผมทำให้ดู
มาจากไหนเนี่ย
นี่ เป็นก้อนนะครับ
มึงเดินเข้าไปอีก
ง่ายกว่าเขย่าเยอะ
กลางสนามไหนมึงอ่ะ
เพียงขยำไม่กี่ครั้งนะครับ ก็เป็นก้อน
ไหนวะ
ไม่ต้องเขย่าถึง
ให้บัตร
5,000 แล้วครับขยำ2 ทีก็เป็นก้อนแล้ว
ไม่มีมึงเดินเข้าไปอีก มึงเดินเข้าไปกลางสนามอีกไอ้เหี้ยใครมันจะไปเห็น
โอเคครับ จบแค่นี้แล้วครับ
ของกินไอ้บัตรซบ
วะ